ครับ เรื่องจากใจคนขายปั๊ม โดยแผนกปั๊มสยามราช
<chuckles> เออ มาบันเทิงเหมือนเดิม
อ่าสวนจตุจักรกำลังสบายครับ โอ้ลมเย็นมากเลยอ่ะเย็นอย่างกับหน้าหนาว
อา
ดีมาก
น่านอนมาก
ผมจอมนะครับ
ค่ะ ปูค่ะ
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่สวนจตุจักรกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราจะมาคุยสบายๆที่ไม่เกี่ยวกับทฤษฎีปั๊ม แต่ก็ยังเกี่ยวกับปั๊มอยู่นะ เพราะมันเป็น
อืม
PODCAST ของสยามราช <laughs> ที่เราทำมา
อะฮะ
ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องปั๊ม คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องตลาดปั๊ม บังเอิญมีคนทำบริษัทหนึ่งในอินเดียครับ
อืม
ผมไปอ่าน research ของเขามา อยู่เมืองพูน
อืม อ
จะบอกทำไมเขาโทรมาหาผมด้วยนะ
ืม อืม
เขาจะขายไอ้นี่
อืม
ขาย report ผม
อืม
ผมถามราคาเขา report เนี้ยประมาณ สี่พัน เหรียญ
อืมก็เลย
สี่พันยูดอลลาร์
ก็เลยไม่ ไม่ต้องมีคุยอะไรต่อ
ก็เลยไม่ค่อยคุย ผมก็เลยผมก็เลยเอา
บ๊ายบาย
topic เนี่ยมานั่งคุยกันเรื่องนี้แหละ แต่ผมก็ได้ได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วนะ
อืม
ข้อมูลเชิงลึกว่าใครจะลงทุนอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยในสี่ปีข้างหน้านี่
อืม อืม
ก็ไม่ได้มา แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็จะได้เป็นแค่ตัวเลขกลมๆว่ามันน่าสนใจดี
อืม อืม
ณปี สองพันยี่สิบหก
คอนเซปต์ดูดีใช่ไหม?
ใช่ อีกสี่ปีจากนี้
อืม
ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบหก เขาบอกว่า Market เนี่ย ของปั๊มเนี่ยจะโตที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นับจากปี สองพันยี่สิบสอง
อ๋อ ปีละเหรอ?
ไม่จะสี่ปีโตแค่
สี่ ปีโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่
ทำไมมันน้อยจังอะ
ใช่ คือเขาเขามาไอ้ global research เนี่ยมันเพื่อที่จะคำนวณเหมือนกับมูลค่า
การตลาดของเขา
ปั๊ม company ในตลาดหุ้นน่ะ
อา
อย่างเช่น Gloserv อย่างเช่น Glue ไอ ที ที อย่างนี้ใช่ไหมก็อยู่ในในตลาดหุ้นใช่ไหม
อา International ใช่ไหมใช่
ใช่พวกนี้มันก็จะเขาก็จะ growth มันก็จะเราก็จะอ่านอย่างเนี้ย เราจะ predict ได้ว่าเราจะ forecast ได้ว่าบริษัทปั๊มพวกนี้จะโตกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่า
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่สำหรับมูลค่านี่ก็คือใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะมูลค่า สี่สิบแปดจุดแปด
ทั้งโลกใช่ไหม?
พันล้าน ยู เอสดอลลาร์
อ๋อทั้งโลก
ทั้งโลก
อืม
หล่นประเทศไทยมาเท่าไหร่
อือ
บ้างก็ดีนะ สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
คนขายปั๊มจะได้ เอ่อ ลืมตาอ้าปากบ้าง <chuckles> เราจะได้ร่ำรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อนว่าเราจะรวยกันไหม
<chuckles> อืม อา ว่ามา
อ่า การ growth ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นการ growth ที่สูงจริงๆแล้วอ่ะเขาก็บอกเฮ้ย
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับ สี่ ปีเนี่ยก็โอเคนะ เป็นตัวเลขใน industry สำหรับขายปั๊ม ซึ่งมันไม่ได้มีเทคโนโลยี มันไม่ใช่บริษัท tech ไม่ใช่ Tesla ไม่ใช่ Apple ใช่ไหม
อืม อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคงแล้ว เพราะมันก็
อืม
มันเป็นสินค้าที่ได้ต้องใช้
อืม
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ในไอ้ journal อันเนี้ยเขาเน้นก็คือตลาดส่วนใหญ่เนี่ยไม่มี พี ดี ปั๊ม ไม่รวม พี ดี ปั๊ม
อืม อา เพราะว่าปั๊มส่วนมากมันเป็น
อ่า
Centrifugal
ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเกิดจาก centrifugal pump
อืม
ตื่นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขนี้คือ end suction pump หรือ overhung pump
อืม เริ่มรู้สึกรวยขึ้นมาแล้ว
อ่าเริ่มรู้สึกรวยขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไปมันมีเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้น
<chuckles> อืม
ซึ่งพอชั่นใหญ่สุด
อืม
พอชั่นใหญ่สุดคือไอ้ สี่สิบแปดจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย พอชั่นใหญ่สุด ประมาณเกือบครึ่งมั้งครึ่งหนึ่งอะ
อืม อืม
อยู่ที่เอเชียแปซิฟิกไว้
ว้าว
ลงมาประเทศไทยเท่าไหร่วะ
ไม่ ไม่รู้ว่า เพราะว่ารู้แต่ว่ามีโรงงานออกจากประเทศไทยไปหลายโรง
พูดแล้วห่อเหี่ยว
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่
มาเลก็ลงทุนเยอะนะ
<laughs> เออ ตามไปเปิด <chuckles> ไปขายปั๊มที่ประเทศเพื่อนบ้าน <chuckles>
เออก็นั่นสิมันวันประเทศไทยว่าประเทศหนึ่งมั้งเออแต่คือพอชั่นใหญ่สุดอยู่อยู่ที่เอเชียแปซิฟิกนี่ครับ
<chuckles> อ
สุดยอืดไหม
ม อืม
อ่าแต่สิ่งที่พอชั่นใหญ่กว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
มันไม่ได้เกิดจากปิโตรเคมีไม่ได้เกิดจาก refinery ไม่ได้เกิดจาก upstream
อืม
chemical
ตลาดไหนเอ่ย
ปั๊มน้ำ residential กับ waste water แล้วก็ water treatment
อุ๊ย ต๊ะ อืม
ที่โตห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือปั๊มน้ำ
อืม เขาจะ ค สร้างเขื่อนกันหรือไง คะ
เออ
เออ
ปั๊มน้ำตามตึกอ่ะ
เออ
เออแล้วก็พวกไฟปั๊ม
เออ
เพราะตึกมันสร้างขึ้น
มันก็ต้องมีไฟปั๊มคู่กันอืม
แล้วมันก็จะมีไฟปั๊ม อ่าใช่พวกนี้กลายเป็นเยอะ
อื
มูลค่าเยอะกว่า
ม ตอนนี้ใครจะซื้อนะในบ้านเรา แสดงว่าไอ้ ไอ้ growth นี้มันไม่ใช่น่าจะบ้านเรานะ
มันอาจจะเกิดจากประเทศอื่นอย่างเช่นพวกฟิลิปปินส์ที่เข้าไปลงทุนเยอะเออฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยตึกสูงกำลังขึ้นเยอะไอ้พวกนี้ก็คงจะจะได้เยอะ
อืมที่กำลังโตมากกว่านะอืม อืม ของเรามัน มันอิ่มไหมอืม
เออของเราของเรายังไม่ค่อยเห็นตึกขึ้นเลยนะต้องรอรอดวงดีก่อน <laughs> ดวงประเทศดีก่อนหรือไง <laughs> แต่โอเคครับเทรนด์ที่ดีก็คือเราอาจจะต้องเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องมี skill ทางด้านไฟปั๊มมากขึ้น
อืม
อ่าแต่ปั๊มน้ำเนี่ยสบายๆสิวๆอยู่แล้วเผลอๆเราอาจจะมี skill เยอะไปแล้วเขาไม่ต้องการก็ได้เพราะว่า
<chuckles> Over require
เพราะไม่เพราะเรารู้เยอะเกินไปไงไอ้นี่มันก็เลยเลือกปั๊มได้ไม่ competitive เท่าไหร่
Over require
<laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ๆ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับก็หวังว่าหวังว่านะครับหวังว่ามาประเทศไทยบ้างนะครับสัก
<laughs>
สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะฮะว่าแล้วครับวันนี้พอแค่นี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ